วิธีการกรอกข้อมูลพื้นฐาน ประกอบด้วยสองส่วน หนึ่ง ข้อมูลการติดต่อ สอง ข้อมูลเปิดให้บริการ ให้ท่านคลิกเมนูข้อมูลพื้นฐาน จะปรากฏหน้าจอแสดงรายละเอียดข้อมูลหน่วยงานของท่าน การเพิ่มข้อมูลการติดต่อให้ท่านคลิกปุ่มเพิ่มสีเขียว จากนั้นจะมีหน้าจอการกรอกข้อมูลข้อแนะนำการเข้ารับบริการและช่องทางการติดต่อ ให้ท่านกรอกข้อมูลที่มีของหน่วยงานท่าน กรอกช่องทางการติดต่อตัวอย่างเช่น Facebook ไลน์ โทรศัพท์ อีเมลหรืออื่นๆ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้ท่านคลิกบันทึก ระบบจะแจ้งเตือนยืนยันการบันทึกข้อมูลใช่หรือไม่ให้ท่านคลิกบันทึก หากท่านต้องการดูรายละเอียดคลิกที่ไอคอนรูปรายการสีฟ้าจะแสดงหน้าจอแสดงรายละเอียดของข้อมูล หากท่านต้องการแก้ไขข้อมูลให้คลิกที่ปุ่มรูปดินสอสีเหลืองทำการแก้ไขข้อมูลที่ท่านต้องการจากนั้นบันทึก การเพิ่มข้อมูลเปิดให้บริการให้ท่านคลิกปุ่มเพิ่มสีเขียว จะปรากฏหน้าจอการเพิ่มข้อมูล ให้ท่านระบุ จุดให้บริการ วันให้บริการ ช่วงเวลาที่ให้บริการ จำนวนยูนิตที่เปิดบริการ เมื่อเพิ่มข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านคลิกบันทึกข้อมูล ระบบแจ้งแจ้งเตือนยืนยันการบันทึกใช่หรือไม่ ให้ท่านบันทึก และโดยท่านจะสามารถระบุได้ทีละวัน เมื่อท่านเพิ่มวันจันทร์แล้วหากต้องการเพิ่มวันอังคาร ให้ท่านคลิกเพิ่มรายการใหม่ และกรอกข้อมูลอีกครั้งตามวันที่เปิดให้บริการ หากท่านต้องการแก้ไขข้อมูล คลิกไอคอนรูปดินสอสีเหลือง จะปรากฏหน้าจอแก้ไข เมื่อแก้ไขเสร็จคลิกบันทึก หากท่านต้องการลบข้อมูล คลิกไอคอนรูปถังขยะสีแดง ระบบจะแจ้งเตือนเหตุผลการลบ ให้ท่านระบุเหตุผลจากนั้น delete ข้อมูล จบขั้นตอนการเพิ่มข้อมูลพื้นฐาน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม